สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ สวัสดี เอฟ ซี สปปลาว สบายดี แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe ต้องขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี เก่านะคะ สมาชิกเก่าที่นะคะ ติดตามหมอแจนมาตั้งแต่นานเนาะนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยเนาะ ก่อนอื่นก็นะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยเนาะนะคะ เทวดานะคะ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะคะ ขอให้นะคะ เอฟ ซี นะคะ ของหมอแจนเนาะ ช่อง JP16 Tarot Channel นะคะ มีความสุขนะคะ มีความเจริญเนาะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามเนาะ ในปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ นะคะ สาธุนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้นะคะ เอาใจใครหลายคนนะคะ สำหรับ อ่า เราจะมาเล่น Pick a Card นะคะ มีหินสีม่วง สีชมพู สีเขียว สีฟ้านะคะ Pick a Card นะคะ อ่า คลิปนี้เราจะมา สำหรับคนที่นะคะ เอ่อ แฟนเรานะคะ สามีเรานะคะ คนของเราเนาะ ที่เคยเป็นคนของเราเนาะ เขาทิ้งเราไปนะคะ หรือนะคะ เขามีคนอื่น เราตัดสินใจเดินจากมา ไม่ว่าจะจากมา เขาจากไป เราจากมา หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะนะคะ เป็นอันว่านะคะ นะคะ เขาไปมีคนใหม่แล้วนะคะเนาะ ตอนนี้เขากับคนใหม่เป็นอย่างไรนะคะ Pick a Card ประจำเดือนมกราคมนะคะ เราจะมาให้ให้ไพ่ทำนายกันนะคะ คลิปของหมอแจนนะคะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวม ไม่อ่าไม่ซีเรียสนะคะ แล้วก็นะคะ ไม่ทึกทักเนาะนะคะ ไม่ว่าไพ่จะออกมาดีหรือไม่ดีประมาณไหนนะคะ จนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ การดูดวงส่วนตัวนะคะ ตรงตรงช่อง YouTube อะค่ะนะคะ ด้านขวามือเนาะ มันจะมีมุมสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ อ่าเขาเรียก description นะ ตรงนั้นมันจะมีรายละเอียดนะคะ มี ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างสุดเลย กดลิงก์ไลน์ได้นะคะ อ่านรายละเอียดเลยว่าคุณจะดูดวงแบบพิมพ์คำถาม เป็นแบบว่าพูดคุยหรือจะเป็นขอเลขมงคลนะคะ รายละเอียดอ่านให้ชัดเจนก่อนนะคะที่รักนะนะคะ เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะคลิปนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่นะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเลือกสีม่วง สีชมพู สีเขียว สีฟ้านะคะ เอาล่ะ เราจะมาดูพลังงาน Energy นะคะ เป็นอ่าสีม่วงก่อนนะนะคะ ไม่ซีเรียสนะ หมอบอกเลยนะ อันนี้เราจะมาดูนะคะ เราจะเรียกว่านะคะเขานะคะ ผู้หญิงคนนั้นเราจะเรียกว่าหล่อนแล้วกันเนาะนะคะเขาและหล่อนนะคะ โอเค ขออนุญาตเรียกว่าหล่อนแล้วกันเนาะเขาและหล่อนนะคะ เขากับคนใหม่เป็นอย่างไรบ้างนะนะคะ สีม่วงนะคะ กองที่หนึ่งนะ Energy ใบแรกนะคะ เป็นไพ่หกดาบ อ่านะคะ ต่อมา เป็นไพ่สิบดาบนะคะ เขาคนนั้นนะคะ ได้เดินจากเราไป ได้ห่างเราไปใช่ไหมคะ เขาทำอะไรลับหลังเรา แทงข้างหลังเรา รักสามเศร้าเราสามคน เขาอาจจะไปติดต่อสื่อสารกันทางโซเชียล ทางอินเทอร์เน็ต ทางออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะคะ เหมือนว่าเขานอกใจเราไปประมาณนี้นะคะ นะคะ ถามว่า อืม หล่อนกับเขาคนนั้นนะ ตอนนี้เขานะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือนะคะ ความสัมพันธ์เขาอาจจะไม่ดีนะคะ มีการแบบว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ อาจจะมีปัญหา มีความหวาดระแวง หึงหวงในความสัมพันธ์นะคะ ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เนาะ หรือบางคู่บางกรณีเนาะนะคะ เขากับหล่อนนะคะ นะคะ ก็อาจจะเดินจากกันไป อืม เพราะว่าอะไรนะ เขาคนนั้นนะคะ เดินทางไปทำงานไกล หรือเดินจากไปแล้ว หรือว่าอยู่ห่างไกล อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละประเทศ อยู่คนละอำเภออะไรก็แล้วแต่นะคะ นะ มีความเศร้าเสียใจนะคะ มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์นะคะ ใครบางคน เขาเรียกว่าเขานะคะ อาจจะทำร้ายนะจิตใจหล่อนนะคะ ก็คือแฟนใหม่ของเขานะคะ ตัวเขาอาจจะโดนผู้หญิงคนนั้นกระทำอ่ะหล่อนนะหล่อนกระทำเขาก็ได้นะคะ หรือว่าเขากระทำหล่อนก็ได้นะคะ ทีนี้อันนี้คือเป็น energy ของการจบแบบ complete เนาะ the world นะคะนะคะเขาอาจจะเคลียร์ปัญหากันก็ได้นะคะ อาจจะแบบว่าจบอย่างมีความสุขหรือเขาอาจจะนะคะเดินจากไปแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขากับหล่อนนะคะ ไม่ได้ happy ending นะนะคะ ไม่ได้ happy ending นะ มีการทำอะไรลับหลัง โดนแทงข้างหลัง รักสามเศร้าเราสามคน ในกรณีที่แบบรุนแรงก็คืออ่าเขานะคะ หรือว่าหล่อนคนนั้นนะอาจจะไปมีคนอื่นนะ เป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่านะคะเขานะคะ หรือหล่อนก็อาจจะมีการจบความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือว่าห่างกันไปนะคะ ยอมแพ้ในความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ โดนนอนจมกองเลือดเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่านะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่แม่มดวิชี่เพิ่มนะคะ ไพ่แม่มดวิชี่จะบอกอะไรบ้าง ตอนนี้เขากับคนใหม่เป็นอย่างไรนะนะคะ เขากับหล่อนนะ เอาละค่ะ ขอไพ่นะ เอาละนะคะ นะคะ ใบแรกนะ นะ ส่งไม้เท้านะ อันนี้ส่งไม้เท้าคือมีการขีดเส้นแดนเห็นไหมคะ จะสังเกตว่าเห็นแม่มดนะคะ อ่า นะคะ ผมสีดำกับผมสีทองนะคะ กำลังทะเลาะทุ่มเถียงกัน ขีดเส้นแดนกัน แปลว่าเขากับหล่อนนะคะ กำลังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะคะ การที่อยู่ไกล การที่อยู่ห่างไกล มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ต่อมานะคะ นะคะ The Chariot นะคะ มีความสัมพันธ์ที่นะต้องอยู่ในความอดทนนะคะ ใครบางคนเขาหรือหล่อนอาจจะต้องเดินทางตลอดตลอดนะคะ ต้องอดทนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นความรักของเขากับหล่อนนั้นไม่ได้โรแมนติกเลยนะคะนะคะ อันนี้เดินทางไปเห็นไหมคะ เดินทางออกนอกบ้านไป มีการคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ต่อมาเนาะไพ่แม่มดอยากบอกอะไรนะนะคะ ไพ่แม่มดนะคะ อันนี้เป็นไพ่สามดาบนะ สามดาบถ้าเกิดว่าเป็นไพ่เอ่อเมเอ่อเดี๋ยวนะ เอ่อเป็นไพ่ทาโร่อะเป็นไพ่ทาโร่ใช่ไหม ก็จะเป็นรูปหัวใจสีแดงใช่ไหมคะ มีดาบสามสามด้ามนะอืมมีดาบทิ่มแทงหัวใจก็คือ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นเขากับหล่อนเกิดรักสามเศร้าเราสามคนขึ้นมานะใช้คำพูดทิ่มแทงใจ ใช้คำพูดที่รุนแรงอ่ะทิ่มแทงใจกายอะไรเงี้ยทิ่มแทง ชอบชอบเอาชนะกันในความสัมพันธ์นะคะ แบบว่ามีอีโก้ใส่กันนะคะ อยู่ห่างไกลกันทะเลาะกันนะคะ ไม่มีเวลาให้กัน ไม่มีความหวานในความสัมพันธ์นะ บางคนนะคะ ถ้าสามดาบนี้มีถึงขั้นว่านะคะ การติดต่อออนไลน์สื่อสารหรือโซเชียล หรือว่าเขาหรือหล่อนนะคะ อ่า ก็คือติดต่อกับคนอื่นนะคะ ผ่านทางโซเชียล ทางอินเทอร์เน็ต Facebook ทางโซเชียลนะคะ เป็นการนอกใจ เออ มีไพ่นะคะ เอ่อ สามดาบเนี่ย เศร้าเสียใจนะคะ อืม นะคะ อันนี้คือ ดูกันแบบขำๆเนาะ จบไปเนาะ กองสีม่วงนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสนะนะคะ โอเค ต่อมาเนาะ กองสีชมพู อ่า นะคะ สีชมพู เราจะมาดูก่อนว่าจะได้ไพ่อะไรบ้างนะ ใบแรกนะ นะคะ สิบไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้าเนี่ยนะคะ เป็นการแบกความสัมพันธ์มาอย่างหนักเหนื่อยนะคะ พยายามที่จะแบกไม้มาสร้างบ้านนะคะ อ่า พยายามประคองความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะรู้สึกหนักเหนื่อยว่าหล่อนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง หรือเขาอาจจะเป็นคนที่นะคะ คบกันแล้วหนักเหนื่อยในความสัมพันธ์นะ หนักเหนื่อยนะ ต่อมา energy ต่อมาคือห้าดาบนะ มีอีโก้ใส่กันนะคะ บางอาจจะยอมแพ้รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คบที่คุยกันเนี่ยรู้สึกแบกมารู้สึกฉันเหนื่อยเหลือเกินทำไมเธอเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเขายังคิดว่าเอ้ยหล่อนเอาแต่ใจตัวเองมากมายเลยนะฉันเหนื่อยฉันรู้สึกเบื่อหน่ายกับเธอเหลือเกินนะเขาก็อาจจะแบบว่านะมีการทะเลาะทุ่มเถียงกันในท้ายที่สุดนะคะ ก็ กำลังหันหลังให้กันนะนะคะมีการยอมแพ้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะรู้สึกเหมือนอึดอัดใจ นะคะหล่อนอาจจะเป็นคนขี้หึงหวงหรือบางสิ่งบางอย่างที่นะคะเจ้ากี้เจ้าการบงการในชีวิตอะไรก็ได้บางสิ่งบางอย่างนะ Energy ต่อมานะ นะคะ King of Swords เนี่ยนะคะเขาอาจจะคิดว่านะเห็นไหมคะ อันนี้ถือดาบนะ แสดงว่าเป็นตัวเขาหล่อนอาจจะหันหลังให้นะคะ หรือยอมแพ้ในความสัมพันธ์ เขาถือดาบไว้เห็นไหมคะ เขานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ แปลว่านะคะ มีการทำอะไรอย่างจริงจังเด็ดขาดนะคะ มีอีโก้ใส่กันไม่ง้อกันนะนะคะ มีการ ใช้ปะทะคารมฟาดฟันกัน อ่า ใช้ดาบนะคะ ใช้ดาบฟาดฟันกัน ความสัมพันธ์นี้มันทั้งหนักเหนื่อยนะคะ รู้สึกหนักเหนื่อยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะคิดอย่างนี้นะคะ หรือหล่อนอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม กำลังคิดว่ากำลังจะสมน้ำหน้าเขาใช่ไหมล่ะนะคะ ว่าเออไปกันไม่รอดใช่ไหมล่ะนะคะ อ่านะคะ เราจะมาถามไพ่แม่มดวิชชี่นะนะคะ ผู้ที่เลือกสีชมพูนะ ตอนนี้เขากับคนใหม่เป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนมกราคมนะ เดี๋ยวหมอจะอัปเดตนะคะ ให้ทุกเดือนนะ แล้วก็นะคะ ใครที่อยากชมคลิป ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุน้ำของเดือนมกราคมหมอทำให้เสร็จแล้วนะ ในนั้นน่ะนะคะ ในคลิป ในคลิป อ่า ตอนแรกมันจะเป็นความสัมพันธ์ทั่วๆไป แล้วก็ในคลิปเดียวกันน่ะนะคะ ครึ่งหลังมันจะเป็นเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของแฟนเก่าความรักครั้งเก่านะคะ ก็ไปชมกันได้นะ แล้วก็ ข้อความรักหรือว่าเช็คพลังงานของราศีเนาะ สิบสอง ราศีทำครบแล้วก็ไปชมกันได้นะนะคะ ที่รัก ถ้าเกิดใครไม่รู้จะดูตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปในช่อง playlist นะ มันจะเขียนว่าวิดีโอ เอ่อ หน้าแรกวิดีโอ แล้วก็ playlist นะคะ เข้าไปดูนะนะคะ หรือว่าคำถามของคุณมี อ่า ถ้าเกิดคุณต้องมีคำถามต้องการคำตอบก็ อ่า ในช่อง Pick a Deck Pick a Card อ่ะ มันจะใส่ไว้ในนั้นนะคะ ไปเลือกเล่นได้เนาะ เป็นแบบ timeless นะ ที่ขึ้นว่า timeless ก็ดูตอนไหนก็ได้ ช่วงไหนก็ได้ใช่ไหม เอาล่ะ เราจะมาเปิด Energy สามใบว่าเขาแล้วก็หล่อน เป็นยังไงนะ ถามวิชชี่นะ อ่า นะคะ อันนี้เป็นไพ่หกไม้เท้านะ นะคะ มีการเดินนะคะ เดินแต่แต่แต่นะคะ แม่มดกำลังเดิน แล้วก็มีนกโบยบินเหมือนแบบ อ่า สบายอกสบายใจนะคะ ความสัมพันธ์แรกนะคะ เขาอาจจะเป็นหกไม้เท้าเห็นไหมคะ อันนั้นเป็นสิบใช่ไหม อันนี้เป็นหกนะ มีความเบิกบาน มีความสำเร็จ มีความสุขในความรักที่เขาอาจจะคบกันมานานและ หรือจะติดต่อกันนานและ หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้ อ่า เรามาดูต่อมาเนาะนะคะ อันนี้เป็นไพ่สี่ไม้เท้า คืออยู่กันเป็นครอบครัว อ่า อาจจะมีความสุขดี นู่นนี่นั่นนะ นะคะ ต่อมาเนาะ เป็นไพ่ The Lover นะนะคะ จากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่มันมี เอ่อ ความสุข อ่า นะคะ คบกันมามีความสุขหลั่นล้าอยู่กันเป็นครอบครัวไปปิกนิกอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ ตอนนี้นะ ตอนนี้มันมีพลังงานความสัมพันธ์ The Lover ถ้าถามว่าเขารักกันดีไหม เขาก็รักกันดีนะ ถ้าดูตามนี้นะคะ แต่ถ้า The Lover เนี่ยนะคะ มันเหมือนว่าเขาเนี่ยอาจจะหันมามองใครอีกคนหนึ่งที่อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ The Lover เนี่ยมันเป็นเหมือน ช้อย มันเหมือนตัวเลือก มันเหมือนทางเลือก เป็นความสัมพันธ์ที่เขาหรือหล่อนก็แล้วแต่เนาะ อาจจะไปมองคนอื่นกำลังนะคะ มองคนอื่นหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือก เป็นทางเลือกนะคะ หกไม้เท้านี่ถ้าเป็นความรักก็อาจจะ อดทนมาอย่างยาวนานแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่ก็ต้องประคับประคองไว้นะคะ กลัวอาจจะนะคะ เสียหน้าว่าเออได้ตัดสินใจไปคบกันแล้ว อยู่กันเป็นครอบครัวอยู่กันเป็นความรักเป็นแฟนอะไรอย่างนี้แล้วนะคะเนาะนะคะ คุณสังเกตนะตัวเนี้ยสี่สี่ไม้เท้าก็จริงเนาะที่เป็นไพ่สี่ไม้เท้าทาโร่ก็คือจะเป็นไพ่บ้านเหมือนว่าเป็นครอบครัวนะ แต่อันนี้มันจะมีหนูเห็นไหมคะ หนูมากัดเท้าเนี่ยอ่าแสดงว่ามีใครเข้ามาคลอนแคลนในความสัมพันธ์นะคะ ในความสัมพันธ์เขากำลังมีปัญหากันนะคะ เหมือนนกนี่นะค้างคาวหยิบระเบิดเหมือนหยิบระเบิดมาทุ่มใส่นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอากำลังที่มีบุคคลที่สามเข้ามาเขาเรียกยังไงอ่ะอ่าเข้ามาบั่นทอนในความสัมพันธ์ของเขาครั้งนี้นะสองคนนะคะนะเดี๋ยวหมอจะมาโยงไพ่นะคะสิบหกไม้เท้ากลายเป็นสิบไม้เท้าเห็นไหมคะ ความสัมพันธ์เขารู้สึกหนักเหนื่อยเขาอยู่กันเป็นครอบครัวหรือเขาอาจจะแต่งงานหรือเขาอาจจะไม่แต่งก็ได้หรือเขาอาจจะอยู่ด้วยกันนะคะตัดสินใจคบ ทีนี้ทำไมเขาถึงยอมแพ้ในความสัมพันธ์เพราะว่ามันมีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นบุคคลที่สามคนใดคนหนึ่งอาจจะเจ้าชู้มากรักหลายใจ อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีเขาก็ได้ หรือว่าหล่อนคนใหม่นั้นก็ได้ ที่เป็นคนหลั่นล้าหลั่นล้าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นหล่อนก็ได้ที่มีผู้ชายมาจีบมาแอลนะเพราะผู้ชายคนนี้ยืนอ่าเพราะผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะอาจจะเข้ามาทางหล่อนก็ได้นะคะมายื่นไมตรีให้บางสิ่งบางอย่างก็เลยสนใจนะคะหรือว่าเขาเนาะนะคะตอนนี้ความสัมพันธ์เขาสรุปนะอันนี้คือความสัมพันธ์ที่หนักเหนื่อยบางคนก็ยอมแพ้รู้สึกว่านะคะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์กำลังมีปัญหาในความสัมพันธ์อยู่นะอันนี้กองสีชมพูนะคะนะคะจบไปนะกองสีชมพูทีนี้เรามาดูสีเขียวนะคะกองสีเขียวนะคะตอนนี้นะคะเขากับคนใหม่เป็นอย่างไรนะมีพลังงาน energy ไพ่ Temperance นะคะมีความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ความเปลี่ยนแปลงคืออะไรถ้าหนึ่งถ้าเขาเคยรักกันมากนะคะก็จะมีความเปลี่ยนแปลงความจืดชืดก็จะมาเยือนมีความไม่แน่นอนในอารมณ์นะคะอาจจะอารมณ์แบบว่าวันนี้วันนี้สุขพรุ่งนี้ทุกข์ทะเลาะเบาะแว้งนะคะมีความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์อาจจะเคยรักมากนะคะแล้วก็กลับเป็นไม่รักนะคะแล้วก็กำลังกำลังกำลังพยายามประคองเหมือนน้ำสองถ้วยใช่ไหมคะความรักคนสองคนเนี่ยกำลังพยายามว่านะคะเธอนะคะทำอย่างนั้นอย่างนี้การเรียกร้องกันในความสัมพันธ์อ่ะเพื่อปรับสมดุลให้ว่าให้อยู่ด้วยกันได้ฉันกับเธอจะได้มีความสุขในเมื่ออ่าเขาทิ้งคุณไปนะหมอขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันเนาะในเมื่อเขาทิ้งคุณไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วเขาตัดสินใจไปเลือกคนใหม่เนี่ยนะคะถ้าเขาจะเลิกกับคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเสียหน้าเสียเอ่ออ่าแบบเสียหน้าเสียอีโก้อะไรของเขาที่มันมีแบบสุดโต่งหรืออะไรประมาณนี้มีความเปลี่ยนแปลงปรวนแปรอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงในความสัมพันธ์เขาสองคนอะเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกอะไรประมาณนี้นะนะคะอันนี้ energy ใบแรกนะ ต่อมาเราจะมาดูใบที่สอง นะคะ ใบที่สองนี่เป็นไพ่ The Death นะคะ The Death นี่เป็นไพ่ที่ถ้าจะบอกว่าเป็นไพ่ที่ตายใช่ไหมอ่าตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ก็คือมีความเปลี่ยนแปลงตายแล้วเกิดใหม่เห็นไหมคะเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกมีความเปลี่ยนแปลงมีความแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือ แล้วก็ <coughs> เป็นความหึงหวงในความสัมพันธ์นะคะเป็นความหึงหวงในความสัมพันธ์เอ่อเขาอาจจะไปเจอหล่อนหล่อนอาจจะเป็นแม่ม่ายก็ได้เนาะที่เข้ามามีแรงดึงดูดต่อกันนะคะทีนี้เขาก็เลยไปหลงเสน่ห์ไปติดอกติดใจทีนี้เขาก็เลยอาจจะหึงหวงหรือหล่อนหึงหวงเขามากนะคะในความสัมพันธ์ที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะไม่รู้จะเอาอย่างไรดีก็พยายามประคับประคองกันอะให้มันอยู่นะนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าอันสุดท้ายคืออะไรนะใบที่สามนะคะ Energy ใบที่สามกองสีเขียวนะมันเป็นไพ่หกถ้วยนะคะคือเขาอะอยากได้ความรักความสุขกลับคืนมานะคะ ผู้หญิงคนนี้หล่อนคนนี้ที่เป็นม่ายหรือเขาอาจจะเด็กกว่าหล่อนหรือว่านะคะอันนี้ใครบางคนนะคะที่มีการหึงหวงหรือความสัมพันธ์ไม่แน่นอนตัวเขาอาจจะไป คบหาแฟนเก่าอันนี้คือไพ่แฟนเก่าไพ่เด็กไพ่เด็กความเก่าแฟนเก่าความรักครั้งเก่าเขาอาจจะคิดถึงแฟนเก่าก็ได้หรือหล่อนอาจจะคิดถึงแฟนเก่าของหล่อนก็ได้นะคะแฟนเก่าของคนใดคนหนึ่งนะคะอาจจะ return กลับเข้ามานะคะเพราะว่ามันเป็นการตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่มีความสัมพันธ์ที่จะเชื่อมโยงกันคืนกลับมานะคะเขา มาหาแฟนเก่าหรือเขานึกถึง นึกถึงแฟนเก่าที่เอ่อเป็นความรักครั้งเก่าอาจจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าอันนี้หมอไม่แน่ใจเพราะว่าแฟนเก่าเขาหมอก็ไม่รู้ว่ามีกี่คนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะอาจจะเป็นตัวหล่อนก็ได้แฟนเก่าหล่อนกลับมาทำให้มีปัญหาหึงหวงกันในความสัมพันธ์นะอันเนี้ยหรือว่านะคะเขานะคะถ้าเขาตัวเขายังไม่ได้ทักคุณมานะคะอาจจะนึกถึง คนเก่าแฟนเก่าอาจจะเป็นคุณก็ได้นะแอบอย่ามาโนนะอย่าเพิ่งดีใจนะคะ ตัวนี้แฟนเก่าคือ ถ้าเขากำลังคิดว่าเอ้ยเขากำลัง balance คือเขาจะกลับไปหาแฟนเก่าดีไหม แต่เขาก็คิดว่าเอ้ยมันจบไปแล้วนี่หว่าแล้วเขาจะคืนดีไหมแต่เขาคิดถึงความสุขที่เคยมีกับแฟนเก่าเออความรักครั้งเก่าอาจจะเป็นคุณก็ได้นะนะคะอันนี้นะสีเขียวนะ เอาล่ะ คือแต่ละแต่ละกองก๊าซนะหรือแต่ละสีหินเนี่ยคือหมอจะพูดไม่เท่ากันนะเพราะว่าแต่ละไพ่แต่ละใบขึ้นมาถ้ามันเชื่อมโยงยังไงได้หมอก็เชื่อมโยงแต่ถ้าเกิดว่ามันมีแค่นั้นหมอก็จะพูดแค่นั้นไม่รู้สั้นยาวหรือยังไงนะนะคะเอาล่ะทีนี้เราจะมาเปิดไพ่วิชชี่เพิ่มนะ เขากับหล่อนนะเป็นอย่างไรตอนนี้เขาก็คนใหม่เป็นอย่างไรใช่ไหมอันนี้คือเป็นไพ่หกเหรียญไพ่หกเหรียญเนี่ยถ้าเป็นไพ่ทาโร่คือมันจะเป็นเหมือนว่าเขาหรือต้องจ่ายในความสัมพันธ์ครั้งนี้เช่น อ่าจ่ายเงินทองค่าใช้จ่ายต่างๆบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งหล่อนอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเงินหล่อนก็ไม่จ่ายเลยเขาก็จ่ายจ่ายเป็นสายเปย์ให้หล่อนไปอะไรอย่างนี้นะนะคะ แต่ตรงนี้ไพ่แม่มดนี่คือเป็นไพ่ที่อ่าอันนี้ความสัมพันธ์ถ้ายืนอยู่ข้างบน แต่ตรงนี้กำลังตกหน้าผาลงมา คุณคิดว่าการตกหน้าผานี่คืออะไร ความสัมพันธ์ที่มัน แหมมันตกเหวซะขนาดนี้ก็คงจะรู้นะไม่ต้องบอกนะว่า เอ๊ะ ตกลงมาเนี่ยนะตกใจนะ หรือว่าเขาอาจจะผลักหล่อนลงมา หรือหล่อนอาจจะผลักเขาก็แล้วแต่นะอันนี้นะนะคะ ก็คือแบบ หล่นลงมานะเอออะถ้าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วกันนะ ต่อมานะนี่ judgment เห็นไหม judgment เนี่ยจริงๆมันจะเป็นเขาจะบอกว่าบางคนก็บอกไพ่เวรกรรม คือยังไงอะเวรกรรมยังไงอะคะหมอ ก็ในอดีตทำมายังไงในอดีตก็คือในอดีตเขาทำแบบไหนกับคุณเขาก็จะได้รับเวรกรรมแบบนั้น หรือหล่อนคนนั้นทำกับคนอื่นหรืออะไรเนี่ยนะกำลังโดนเช็คบิลอ่าเจ้าเวรในกรรมเนี่ยนะคะ เวรกรรมในอดีตชาติ หรือเวรกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขากับหล่อนมาเจอกันเนี่ย มันเป็นเวรกรรมที่มาเช็คบิลเขาแล้วเนี่ยนะเขาถ้าถ้าเขาทำไม่ดีอะไรกับคุณไว้เวรตอนนี้เวรกรรมนั้นมาตามทันเขาเนี่ยเห็นไหมคะ เพราะว่ามันเหมือนว่าเนี่ย เออเขาจะพูดยังไงอะ มันเหมือนว่าตอนนี้เขาจะทำยังไงดีให้ ให้มันแบบดีขึ้นอะแบบให้เวรกรรมนี้มันหมดไปนะคะ เพราะว่าอยู่กับคนนี้รู้สึกเหมือนหาวิธีแก้เออหาวิธีแก้อยู่ว่า เอ้ยจะทำยังไงให้กับจบกับคนนี้ดีเขาอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือหล่อนคิดว่า เออไม่น่าผู้ชายคนนี้เลยอะไรอย่างนี้เนาะนะคะแต่อันนี้เราถามถึงเขาเป็นหลักอาจจะเป็นความรู้สึกของเขามากกว่าว่า เออมาเจอคนนี้กูดูสิเนี่ยมันตกนรกทั้งเป็นเลยเนี่ยอะ คุณคิดดูนะ สมมุติว่าอันนี้มันเป็นไพ่เจ้าเวรในกรรมเนี่ยตกลงมาอันนี้ก็จะพูดเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะอะขออีกใบนึงเสริมเนี่ยเห็นปะตกนรกทั้งเป็นสิเห็นไหมพรหมลิขิตเนี่ยเห็นไหม Wheel of Fortune เห็นไหมกงล้อแห่งโชคชะตาเห็นไหม เขาคิดว่าเขาจะมีความสุขนะผู้หญิงยี่ผู้หญิงคนนี้เกาะเขาแจเลยเห็นไหมอาจจะมีความหึงหวงที่ย้อนกลับมาตรงนี้เห็นไหมอันแรกเห็นไหม The Death เนี่ยหึงหวงเห็นไหมหึงหวงเกี่ยวกับแฟนเก่าความรักครั้งเก่าพูดอยู่นั่นแหละเอออาจจะบอกว่าเลิกกับแฟนเก่ายังอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหาเรื่องหล่อนหาเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ได้นะหล่อนเครียดคิดมากเพราะว่าอันนี้ เป็นเป็นเหมือนกงล้อแห่งโชคชะตาที่ผู้หญิงคนนี้นะคะคอยหึงหวงเนี่ยเห็นไหมคอยคุมแจเลยกอดซะแน่นเลยนะไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะเนาะนะคะอันนี้ตัวเขาเองดูสิตาเหลือกตาพองเลยเนี่ยนะคะทำท่าเหมือนอยากจะปล่อยคาถาเห็นไหมปล่อยไม่ได้นะเดี๋ยวโดนงูพิษกัดนะตรงนี้มีงูพิษใช่ไหมคะหล่อนเป็นแม่มดก็ต้องคุมไว้กุมไว้อันนี้คือ ยอมรับในโชคชะตาเหอะว่านะมันเป็นเอ่อ ชดใช้เวรกรรมไปนะอันนี้นะทีนี้เราจะมาโยงเนาะนะคะอันนี้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะนะคะความรู้สึกนะคะที่เคยรักมากเปลี่ยนแปลงก็คือตกลงมาคือความรักน้อยลง นี่อันนี้มันเหมือนว่าเวรกรรมที่ทำมาอาจจะจบสิ้นในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คิดว่าทำยังไงจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จบนะคะ แล้วก็อาจจะคิดถึงเขาอาจจะคิดถึงคนเก่าความรักครั้งเก่า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเปล่านะคะ ก็อันเนี้ยนะพรหมลิขิตเนี่ยนะคะ คุณยังคิดว่าคือกงล้อเนี่ยมันเหมือนว่าเขาอยากกลับย้อนกลับมาหาแฟนเก่านะแฮเริ่มจะมโนว่าเป็นกูแน่ๆเลยอ่ะขอโทษค่ะนะว่าใช่ฉันแน่เลยหมอ เพราะฉันเป็นแฟนเก่าเขานี่หมอ ฉันต้องคิดทึกทักว่าเป็นฉันนะ ไม่เอานะคะลูก อันนี้คือมันเป็นการดูแบบภาพรวมทั่วไปนะ โอเคกองสีเขียวจบไปนะ สนุกสนุกขำๆนะไม่ซีเรียสนะ ไม่เอานะ โอเคต่อมานะ สีฟ้า อ่ะ สีฟ้านะ สีฟ้าเราจะมาดู energy พลังงานก่อนว่าอะไรบ้างนะ <coughs> ตอนนี้เขากับคนใหม่เป็นอย่างไรนะ คือเขานะก็คือเขาผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นแหละ คนคนเก่าของคุณ อันนี้ในที่นี้ผู้หญิงคนใหม่เราจะพูดเราจะบอกว่าหล่อนแล้วกันนะนะ ผู้ที่เลือกสีฟ้าอันที่สี่นะ อันนี้นะเขานะคะ ตอนนี้ยังถือความรู้สึกความรักอยู่ ถืออยู่นะคะ ตอนนี้มีอารมณ์ความรักเซนซิทีฟอ่อนไหวนะคะ เขาอาจจะเจอผู้หญิงที่เจ้าอารมณ์เป็นคนที่อารมณ์เอาแต่ใจตัวเองก็ได้ หล่อนคนนั้นก็ได้ หรือว่าเขาก็ได้นะ เพราะมันเป็นไพ่แรกใช่ไหมคะ ยังมีความรักต่อกันเนาะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ยึดถือเหตุผลเป็นหลักนะ และท้ายที่สุดเป็นยังไง ความสัมพันธ์นิ่งเงียบ เอาแต่ใจตัวเองเหรอ เขาบอกทำไงไม่ง้อนอนดีกว่านะ อะไรเงี้ย หรือว่าไม่อยากสนใจและเธอจะงอนก็งอนไปฉันไม่สนใจอะไรหรอกเฉยๆ เออ อาจจะเย็นชาใส่กันในความสัมพันธ์เห็นไหม อีกคนหนึ่งนั่งอีกคนหนึ่งนอนเนี่ย ดูสิหันหลังให้กันด้วย คุณคิดว่าความสัมพันธ์จะเป็นประมาณไหน แม้แอบดีใจละเซ่ว่าเออให้มันเลิกกันไปเลยใช่ไหมนะคะ ตรงนี้มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะ เขานะหมอกำลังจะพูดว่าไพ่สี่ดาบเนี่ยมันเป็นการหยุดนิ่งในความสัมพันธ์นะคะ แต่อันนี้คือมันเป็นการแอบมองเห็นไหม แอบมอง แอบมองใคร เขาว่าคงไม่ไปแอบมองคนนี้หรอก เขาก็ต้องแอบมองอีกคนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ เขาก็คิดถึงคนเก่าเนี่ย Queen of Wands ผู้หญิงคนนี้กำลังนั่งอยู่ตรงนี้ รอคอยเขาไหม เขาอาจจะแอบส่องทางโซเชียลแอบงี้ว่า เอ๊ะ ตอนแรกอ่ะ ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นหล่อนอ่ะ เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่ใจตัวเองมากมาย เป็นคนเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะ เอาแต่ใจตัวนะ ไม่เหมือนกับเขาก็แอบส่องมา อาจจะเป็นคุณก็ได้ ไม่รู้ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร คุณหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ น่าจะใช่มั้ง Queen of Wands เนี่ย เห็นไหม คุณน่ะ ในภาพลักษณ์คุณคืออะไร เป็นผู้หญิงที่มีเหตุผล ทำงานเก่ง รูปร่างไม่อ้วนนะ รูปร่างสวยนะ เนี่ย รูปร่างสวยด้วย และดูมีเสน่ห์ เป็นคนมีเหตุผลแล้วทำงานเก่งด้วย เป็นคนจริงจังนะ เออ อาจจะคิดว่า เออ ไม่น่าเลยกู มาเจอคนนี้อารมณ์ไม่ดีเลยอะ แบบว่า สามวันดี สี่วันไข้ สองสามชั่วโมง อารมณ์วุ่ง อารมณ์แบบ เหมือนคนจะเลือดจะไปลมจะมาอะไรประมาณนี้นะ อืม โอเค ทีนี้เรามาดูต่อว่าไพ่มดวิชี่นะ อยากจะบอกอะไรนะ อยากจะบอกอะไรนะ เขาและหล่อน เออ มาเปิดกันขำๆ อ่า เมจิเชียนมานะ ใน Magician นะเออ เขานะคะอาจจะติดต่อสื่อสารไปเจอคนที่เห็นไหมมีความแตกต่าง Magician เนี่ยคือมันเหมือนว่าเขาเจอคนที่แตกต่างนะหรือจะเจอคนที่เป็นแบบว่าเขาเรียกยังไงฉลาดเออรอบรู้รอบคอบนะที่แตกต่างกับเขานะสองไม้เท้านะมันอาจจะมีการอันนี้เป็นลูกแอปเปิลเห็นไหมมีการแบ่งผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างที่นะคนที่ฉลาดคนที่เจ้าชู้เออไม่ใช่คนที่คนที่ฉลาดคนที่เข้าใจพูดเออเข้าใจเจรจาเขาอาจจะไปเจอเขาอาจจะไปเจอหล่อนแบบนั้นแบบหล่อนเป็นคนฉลาดแล้วก็ อันนี้ไม่ได้ชมหล่อนนะอันนี้คือพูดด้วยฟังว่ามีผลแอปเปิลเนี่ยนะคะเออเขาหล่อนอาจจะคุมเงินทองเออคุมการเงินเอออาจจะพูดนู่นพูดนี่นู่นนี่นั่นก็ใจอ่อนผลประโยชน์ทุกอย่างหล่อนจะคุมไว้หมดนะคะเนาะไม่ว่าอ่ะ อาจจะเก็บถึงบัตรประชาชนไหมบัตร เอ ที เอ็ม เงินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมแอปเปิลเห็นไหมอ่านะเพราะ Magician นี่จะเป็นคนที่ฉลาดพูดแล้วใครก็จะหลงคารมง่ายๆนะคะเนาะพูดหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาก็คล้อยตามนะจากที่เอ่อไม่คล้อยตามก็จากแอปเปิลอาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็มาอยู่ฝั่งนี้หมดนะ ต่อมานะคะเขาบอกว่า อันนี้นะหล่อนบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำงานเก็บเงินแล้วเอาเงินมาที่ฉันนะฉันน่ะเออจะเตรียมไว้แต่งงานกับเธออะไรประมาณนี้เห็นไหมเออเป็นคนที่ฉลาดมากนะเขาคนนี้นะ หล่อนอาจจะบอกว่าเอาเงินมาให้ฉันเก็บทั้งหมดนะเพราะว่าเพราะเพราะอะไรเพราะหล่อนเป็นคนที่ไม่มั่นใจ เป็นคนที่อารมณ์ไม่แน่นอนด้วยอารมณ์แปรปรวนอาจจะคิดมากคิดเยอะนะกลัวเนี่ย Magician เนี่ยก็คือการติดต่อมาการขอโอกาสมาของนะคะกลับมาคุยกับคนเก่าคบกับคนเก่าอาจจะมีการหล่อนอาจจะคิดมากว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บเงินทั้งหมดหรืออะไรก็แล้วแต่ค่าใช้จ่ายต้องยึดอะไรไว้ทั้งหมดก็เดี๋ยวกลัวกลัวว่านะความสัมพันธ์ยิ่งงอนแง่นอยู่แล้วก็เดี๋ยวกลัวจะกลับว่าเนี่ย Magician เนี่ยคือมันเป็นแบบความสัมพันธ์คนที่เคยหายไปแล้วก็อยากจะติดต่อกลับมามันเป็นการสื่อสารนะ Magician อ่ะอาจจะจะติดต่อสื่อสารมาหาคนเก่าไหมหรือติดต่อมาหรือว่ากลัวไปเริ่มต้นกับคนใหม่หรืออะไรอย่างนี้นะคะหล่อนก็ต้องเขาเรียกยังไงอะป้องกันไว้ก่อนใช้คำพูดตอนนี้คือในความสัมพันธ์เขาก็กำลังจะมีปัญหาอยู่เนาะไม่รู้ว่าจะเคลียร์ได้จบหรือไม่จบนะคะอันนี้ของเดือนมกราคมนะเอาไว้เท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจน JP16 Tarot Channel ด้วยนะคะอันนี้ดูกันขำๆนะอย่าซีเรียสมากนะคะที่รักนะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ